นี่
ไม่หรอกก็ดี
เทปมาแต่น้อย
โอ้เจ็บมาแต่บ้านกวน
ร้อย ร้อยยี่สิบ
ฮะ
เจ็บมาแต่บ้านกวน
บ้านควรตานุ
กับ
เราจะไปน้อย
ไว้ไปหนักทักเดียว
ไปไปนัดกวนโดนดู
นั่นละร้อยยี่สิบ
อะไร
ร้อยเบียร์มันละร้อยยี่สิบ
ดอยมันแตกก็
ระเบิด
มัน
ยาง
นั่นเจ้าเราตกเป็นเม็ดนี่ก็เป็นอย่างนี้อย่างไร
นะ
ต้องทิ้ง
อ๋อเปลี่ยน เปลี่ยนแล้ว
เรียนแล้วแล้วเบียร์รามา
เปลี่ยนแล้วก็ได้แล้ว
เออ
เบียร์มัน
อันแต่ว่าก็ไม่ได้นะครับเดินกันตาแตก
เอออ่อนก็เปลี่ยนแล้วแต่แม่เบี้ยก็ที่
มาที่ตรงนี้ก็อยู่เลย
ร้อยยี่สิบ
แล้วไปนัดไม่เบี้ยได้ปรือลาว
ฮะ
แล้วไปนัดไม่เบี้ยไปเถอะเลย
เอาไม้ว่าไปเรียกปลา สักโลกเป็นโลกกับพ่อแล้ว
เออ อ๋อนี่ไม่ได้เสียที่ติดก็แต่เลย
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบแล้วยังเราเตี้ยมที่เหลือไหม
อ๋อ อืมติดก็แต่เลยห้าสิบบาทเลย
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบก็ไม้ก็มั่งเลยแต่ว่า
แต่ยังเลยเลยร้อยยี่สิบ
แต่ยังเลยอ่ะ
เออ เออ เท่าไรถึงจะพอละ
การนะผู้ว่าการที่ปลาก็เลยนี่
เอออืมนั่นเลย
เดี๋ยวเราเราเราเบี้ยไปจรัดตู้
คือบางเรื่อง จำเป็นแล้ว
เออนะ
ได้สามร้อย
อืม เอาเอาให้ไปรอยนึงอะนะโอเค
อ่ามามา
อ่าโอเค
เดี๋ยวผมอะไรมันมันกี่ลืม
เอามันขี้ลืมเนาะเติ้ลนะไปเรือ
เดี๋ยวลงชุ่มชุ่มจะลาว
เบี้ยไปจรัดนั้นสามร้อยเราห้าเราให้เองไม่ได้แต่ปฏินึงที่
นี่เดี๋ยว บ่าวผมตั้งๆที่ว่ามันอีนึกมั่งเมียอยู่ในช่องรอย
เออ เอา
ไหวป้าไปให้ขาเนี่ย
เออตอนแรกช่วยเนื้อแกไม่ค่อยจำ
ตกลงกับทุนกันนี่ฮะ
ตอนอยู่ตรงไหนบ้านควรอยู่แถวไหน
ผมอยู่เจ๊เจ๊ปลูกไร
ปกทรายตานุอ๋อ นั้นทำงานน้องไหม
ฮะ
ทำงานด้วยไหมทำงานเลย
การทำก่อสร้างเนี่ยนะว่าจะว่าว่าจะตกแล้วว่าก็ ไอ้ทำบ้านมั่ง
อ๋อทำงานก่อสร้างเป็น
ก็ได้ กับ ทำบ้านนี่คือว่ายกต่างหลังก็ได้
อืมอืม โอ้เก่งเออโอเคขยัน
ไม่เพราะมันคือโลกบังเอิญโลกช่วยตั้ม
อ่า
เรื่องมันจับเร็วตีฟ้าตาที่ได้หมดเลย
อ๋อเออเออโอ้
นะ
เอาโอเคร้อนร้อนที่รถเลยตะกี้
เอาก็มามา
อ่าโอเคสลามสลามสลามาจารัน
อ่าแต่มัน
เออโอเคโอเค ปลอดภัยแข็งแรงเลยรถมั้งเบิดเทียบทางนี้
กับกับกับอะไร
ทวนทางระวังไปทางโดตัวเดียว
กับกับนั่นแหละผู้ไหวไปทางนู้นต้องตอง
นั่นไปนัดนัดจีเหลือกในบ้านนี้แคบแคบไป
ไม่ถึงงานเหลือยังปลาชอบอยู่ก็ได้เลยหรอก
อ่าโอเคโอเคได้สักรอยก็ซ้อมรถได้เรือก็เสือปลา
กับกับอ่านั่นนะ
อ่าโอเคโอเคโจกดีอันล็อกกลุ่มครอง ระวังระวังร้อนร้อน
ไม่คือออกตามที่เดียวไม่คือ
หนูจุงไปตรงนู้นไปก่อยเลียวตรงนู้น
กับกับมาเราไปตามที่เรา
ระวังระวังแลรถด้วยแลรถด้วย เขายางระเบิดซ่อมรถแล้วไม่มีตังค่าซ่อมรถก็ขอเขาได้ช่วยเหลือคนลำบากคนยากจน อ่าเขาค่อยไปตลาดควนโดนไปซื้อปลาสักหน่อยกินนั่นแหละอะไรที่เราช่วยเหลือเขาได้ช่วยลูกอะไรที่เราช่วยเหลือเราไม่เดือดร้อนก็ช่วยเขาได้ ช่วยแล้วเราไม่ลำบากก็ช่วยเขา